สวัสดีพี่น้องวันนี้ยายทองมาจะพาไปย่างทุ่งนะคะ มาเด้อพี่น้อง มาเมืองน้ำกัน ว่ามีหยังแหน่กลางทงเลาะทงเลาะทา อันนี้พื้นเขาใบเล่เพิ่นนะคะ ถึกแดดกำลังขึ้นงามคักขนาด นี่ค่ะธรรมชาติ อันนี้มองบ่เกิดด้วยค่ะเนี่ย มาไถวานไหม นี่ค่ะมีคลองมีร่อง อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกด้วยค่ะนี่ขี้งัวนะคะ เอาพอขี้งัวพอดี เอาขนออกมาไว้ เขาว่าจะใส่ ให้นะคะใส่พืชผักการเกษตรของเขา นี่ค่ะรถที่ ขนใส่เอารถแมคโครตักใส่ตักใส่แล้วเขาก็ไปปั่นค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
มาเข้ากล้องอะมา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 
อันนี้งัวน่ารักค่ะ เห็นคนไปถ่ายรูปมันย่างเข้ามาเองเลย เป็นวัวนมแล้วค่ะฝั่งนี้ อายุประมาณปีหนึ่งนะคะส่ำนี้ คุ้นคนนะคะบ่ย้านคน ฝั่งนี้นะคะเป็นวัวเนื้อนะคะอันนี้ก็บ่ย้านคนคือกันเห็นคนมาถ่ายรูปก็แล่นมาเลยค่ะ
เออ อู้จูลี่เหรอ
Ah oui.
เออ C'est le avec fleur จูลี่
Voyez, ma jolie.
บังชู บังชูบังช
Ah bah oui, oui, oui.
ู
Ah bah elle est gentille. Elle vient jusque-là.
บังชูบังชูบังชู หญ้าก็งาม
Tu veux de la caresse?
ว้างัวก็งามพุ่นน่ะ มามามาหาถ่ายรูป เนี่ยตัวสวยๆเลย เอ อ
Ah bah oui. Ah bah oui, oui, oui. Ah bah oui, oui, oui. Bah, venez jusque-là.
โอ้สวยจังเลย
Oh bah oui. Hein?
อืม
On peut venir plus près? Tu viens là, mon chéri?
ว้าจูลี่
Ah.
อุ้ยจูลี่จังเลย
Oh.
โอเค merci beaucoup.
Voilà.